ไปสมัครตำรวจเป็นเพื่อนหน่อยสิ
ได้ฮะ
ไอ้มันไปส่งได้อย่างเดียวนะ อันนี้คือแบบเป็นแก๊งหรือเปล่า
ไม่เขาเป็นหมอ
เอาเหรอเอาก็ไปส่งได้ไปดีถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เป็นหมอที่กำลังจะเป็นตำรวจ
เขาทำได้ด้วยเหรอพี่เขาไม่โดนว่าเหรอ
ไม่โดนเขาคือเลขาโรงพยาบาลเขาจะโดนได้ไง
เขาคือเจ้าของโรง
เขาคือเจ้าของเขาคือผู้ที่ก่ออิฐก่อสร้างโรงพยาบาลขึ้นมาท่านจะอยู่
หรือดึกดำบรรพ์เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหปากดีนะเด็กนี่
ใครด่าดูวะ
ใจเย็นครับน้องผม
โตโน่
ไอ้ก็ไม่ตรงแบบเลเวลมันอยู่ตรงนู้นโอ้ยปวดหัวว่ะ
อะไรครับ
เอาใช่ลุงแล้วเดี๋ยว
ก็ผมเพิ่งเคยเล่นแล้วให้ผมทำไงอ่ะ
ลุงก็เพิ่งเคยเล่นเหมือนลุงหนูยังรู้กับลุงเลยเนี่ย
มึงเป็นอะไรเนี่ย
ลุงเข้ามาบ่อยๆนะไม่เห็นมีคนแบบนี้เหมือนลุงชาชักเลยลุงชาชักก็ตลกหนูชอบเขาเหมือนกัน
กูไม่ใช่หม่ำเฮ้ย คุณหมอครับผมเบื่อหมอแล้วครับ
เอ้า
ผมว่าผมจะไปเป็นโคตรตำรวจ
เขาจะขออนุญาตเอา
คุณจะเอายศออกอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวผมขอไปสมัครตำรวจก่อนได้ไหมแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ไม่นะ
คุณเพิ่งใส่ไปนะเว้ย
ไม่คือเขาเพิ่งแอดยศให้
เขาเพิ่ง
ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
หมอใหม่เหรอพี่
ไม่โอ้โหเลขาเลยคนเนี้ย
เลขาธิการ
ระดับเจ้าของโรงพยาบาลอ่ะ
ใครเขาจะมาแย่งลุงยังเหรอ
ผมต้องรีบลุกให้ไวที่สุดเพราะผมอายขอบคุณครับ
คือใครอ่ะพี่หมอใหม่ที่พูดกันในวอร์
ครับเสร็จแล้วครับ
พี่เรื่องโปครับพี่เรื่องโปครับ
ครับก็เลยครับครับครับยูโซ
ต้องลบยศหมอก่อนนะ
ป่าไม่เป็นไร
บอกลุง
ไปไหนอ่ะ
ลุง
ไปไหนอ่ะ
กูไปทำงานต่อ
ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเสียงคุณ
เว้ยจ้า
ไอลินเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่
ใช่หลานผม
ไม่ใช่
โอ้โห
ผมไปเป็นตำรวจดีกว่าครับ ผม
คนทักว่าหนูเสียงเหมือน
ผมไม่ไหวกับพวกคุณแล้วว่ะจริง
ๆต้องเอาถอด
เดี๋ยวลุงศิลาจะไปเอายศตำรวจ
ๆหมอมันดูเยอะไปอะครับแล้วก็ไม่มีคนโสดเลยอะผมเซ็ง
เขาจะไปสมัครตำรวจแล้วลุง
ใช่
โอเคค่ะโอเค
ชาชักเหรอ
ฮะ
ชาชักเหรอ
ลุงยัง
ไปสมัครตำรวจเป็นเพื่อนหน่อยสิ
ได้ฮะ
ไอ้มันไปส่งได้อย่างเดียวนะ อันนี้คือแบบเป็นแก๊งหรือเปล่า
ไม่เขาเป็นหมอ
เอาเหรอเอาก็ไปส่งได้ไปดีถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เป็นหมอที่กำลังจะเป็นตำรวจ
เขาทำได้ด้วยเหรอพี่เขาไม่โดนว่าเหรอ
ไม่โดนเขาคือเลขาโรงพยาบาลเขาจะโดนได้ไง
เขาคือเจ้าของโรง
เขาคือเจ้าของเขาคือผู้ที่ก่ออิฐก่อสร้างโรงพยาบาลขึ้นมาท่านจะอยู่
หรือดึกดำบรรพ์เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหปากดีนะเด็กนี่
ใครด่าดูวะ
ใจเย็นครับน้องผมไอเฟนใจเย็นน้อง
ไอ้ดูจะพาไปตำรวจเอาไหมล่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวหนูพาซิ่งด้วย
หนูจะไปหาใครที่ตำรวจหรือเปล่า
น้าไปกับน้องผมนะต้องวนกลับลูกกับมาโรงพยาบาลอีกรอบ
คุณลุงให้ตังค์ไหมล่ะเดี๋ยวหนูพาไปเลย
เรียกใครลุงเดี๋ยวเตะขาพับให้นี่ฮะเรียกใครลุงเนี่ย
เตะหนูถึงหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้โห
ใครอะเสียไม่เห็นลุงโอเคหนูขอโทษ
ไม่พี่ศิลาเขาชอบพี่หรือเปล่าเขาเรียกพี่ว่าลุงเขาชอบพี่หรือเปล่า
การเรียนคือหนูจะคิดว่าหนูจะไม่รับฝากแล้วอีก4 วันที่เหลือ
อะไรอ่ะ นี่อะไร
อะไร
ครับ
ไม่
กาเลน
จะแดกไก่เยอะเป็นเกาเนี่ยโอ้สั่นไม่หยุดเลยกูไปดีกว่าดูจากทรงไม่น่ารอดแล้ว เวรกรรมทำพิษกูอีก
เปล่า
โอเค ลุงเป็นใครเดี๋ยวมาด่าหนูเป็นเกาเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไอเฟนน้อง
เฟน
มาด่าหนูเป็นเกาหนูจะไปทิ้งเขาหน้าโรงพยาบาล
เฟนพี่ขอเฟนเฮ้ย
ลุงไหนพูดใหม่สิใครเป็นเกา
เฮ้ย
ลุงพูดใหม่ดิใครเป็นเกา
อะไรของมึงเนี่ย
เฟนห้ามอุ้มเฟนห้ามอุ้มนะเฟนปล่อยเลย
อันนี้โดนปรับนะ
เอาอุ้มกูทำไมล่ะน้อง
อันนี้โดนปรับนะอันนี้โดนปรับนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ปรับนะเฟนโดนปรับนะปรับ
อ่านไม่ออก
เฟนอย่าเช็ค
อะไรเนี่ย
เขาด่าดูเป็นเกาพี่
ดูสั่นขาขนาดนี้ไม่คิดเป็นเกาแล้วเป็นอะไรวะเอ้ยกูไปดีกว่ากูอยู่ไม่ได้แล้วกูไปละจู้ กูไปละจู้ไอ้เหี้ยโอ้โหแม่ง
ส่งไปหลอกตำรวจ
ไม่ต้อง ไปเองได้
ลุงพี่รถเดี๋ยวไปด้วยได้ไหม อย่าเพิ่งทิ้งหนู
ไปอยากไป
ลุงเอาของหนูไปดิลุง
อย่าเรียกมึงเรียกใครลุงลงไปเลยนะ
น้าก็ได้อะ
เรียกพี่ดิ
โอ้คนนี้ไม่ไหวอ่ะ
ลงไป ใส่หัวลงไปจากรถ
พี่ครับหนูอยากไปเที่ยวไปด้วยได้ไหมคือใครเดี๋ยวเขาไปคุณรู้เสียงคุ้นๆอ่ะเหมือนนะคุณลุงยางหรอใช่ปะ
ลุงยังอะไรล่ะฮะยังไม่ได้นอนเหรอบ้าป่ะเนี่ยไม่ได้ดูกัญชานะเว้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ทำไมคุณลุงตลกจังอะ
กูไม่ใช่มัมมึงจะบ้าไง เอ้า
ไอ้วะ
โอ้กูด่าใครแม่งกูเหรอไอ้เหี้ย
แล้ว ไม่หนูไม่เคยเจอลุงเลยอ่ะ
เออดีแล้วที่ไม่ต้องเจอ แม่งนรกกินกระบาลกู
เอ้ยลุงทำไมลุงพูดแบบนี้อ่ะ
โอ้ ปล่อยกู
หนูไปด้วยสัญญาหนูไม่ดื้อ
กูไม่แพ็คไอ้เหี้ยก้อนละ8 บาทกูบอกว่าก้อนละ50เราก็ไม่คุยไอ้โง่
อย่าไปเชื่อเขาเยอะ
เอาตำรวจไม่มีใครอยู่เลย
ลุงที่นี่เขาหนูดูให้ ปกติเดี๋ยวหนูดูสควอตแป๊บนึง อยู่ลุงเดี๋ยวเขาก็กลับมาเขาไปไล่เอา เกียร์มาแล้วหนึ่งคนลุง ลุงเป็นตำรวจลุงห้ามพูดจาแบบนี้กับประชาชนนะ
สวัสดีครับคุณตำรวจ ผมมาสมัครตำรวจนะครับผมจะไม่อยากเป็นหมอแล้วผมอยากจะทิ้งอีนี่ไปมันเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ย
ลุงจำชื่อหนูไว้หนูชื่อเฟนไฟลุงเฟนไฟลุงจำ
ผมขอพบผบตรอสมทอหกดด้วยครับ
ได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
แล้วเขาด่าหนูเป็นเกา
ก็มึงเป็นเกามึงสั่นไม่หยุดเลยอ่ะ
ฮัลโหลครับมีคนมาสมัครเป็นตำรวจครับอยู่หน้าสน.ครับตอนนี้ ขอพบพี่เลี้ยงหน่อยครับ
ลุงชื่ออะไรอ่ะหนูอยากรู้ชื่อคุณลุง
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
บังเทน
ชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
ชื่อบังเทนครับได้ครับคุณตำรวจ
ลุงไม่ได้ชื่อนั้นหรอกเอาดีๆเอาชื่ออะไรบอกว่า
ชื่อบังเทน
โอเคคุณลุงเทนลุงฟังหนู จะเป็นเด็กดีถ้าลุงไม่ทิ้งหนูลุงต้องเอาหนูกลับโรงพยาบาลด้วยใช่ไหม
เออเดี๋ยวเอากลับ
ลุงต้องไปรับเคสเพื่อนๆก่อนเพราะใกล้ถึงคิวหนูแล้ว
อันนี้ใช่น้าศิลาปะครับ
ไม่ใช่ครับผมบังเทนครับ
เอาไม่ใช่เหรอครับ
เขาชื่อเทน
ผมเทนครับเทนสตาร์ลิกครับสตาร์เขาเรียกผมว่าสตาร์ลิกครับ
อ๋อ โอเคครับ
คุณลุง
อ๋อ
ดู
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำคดีก่อนนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับผมครับ
ถึงคิวหนูหรือยังอ่ะ เซลเซรอเลย ลุงไปกับเฟนไหม
พาไปก่อนเดี๋ยว คุณตำรวจฝากบอกผบ.ตร.อสมทด้วยนะเดี๋ยวผมมา
ให้หนูขับเปล่าลุง
ครับได้ครับ
3939นี่ของเฟนใช่ไหม ไม่ของหนูคืออันไหนพี่ เดี๋ยวหนูไปเรเบลเลยนะ
ใจ วันนี้สักวันอยากขอเธอจะขอให้เห็นหรือเปล่า
ลุง
อะไร
ลุงชื่ออะไรลุงชื่อลุงเทนใช่ไหมหนูจะเรียกลุงว่าลุงเทนโอเคไหม
ใช่เทนสตาร์ลีกเรียกว่าสตาร์ลีกก็ได้อะ
สตาร์ลีกโอเคลุงสตาร์ลุงเข้ามาบ่อยหรือเปล่าไม่หนูไม่เคยเจอลุง ให้เฟนกำลังจะไปเรเบลค่ะ
ไม่ มันจะไปเคยเจอได้ไงเพิ่งเคยเล่นเนี่ยเพิ่งเคยเล่น FiveM มา2 อาทิตย์เนี่ย
อ๋อ อ๋อ คุณรู้ไหมหนูเพิ่งมาเล่นเหมือนกันหนูเพิ่งเคยเล่นเกมนี้เหมือนกัน
ไม่อยากรู้มึงจะพูดทำเพื่อ
เฮ้ยไอ้ลุงถ้าลุงเข้ามาบ่อยๆหนูสัญญาหนูจะเอารถเนี่ยเอารถตำรวจตายลุงตายโหงตายอะไรหนูก็ไม่บอกใครแล้วหนูจนอ่ะ
ขอบคุณเราดวงครับเจมส์ขอบคุณมากๆครับ อะไรเนี่ย
พี่สรุปให้ไอ้เฟรนช์ฟรายไปเคสไหนครับ
โอ้โหเฟรนไฟ
เซล หนูกำลังไปเรเบลพี่
ลองชื่อเฟรนไฟเฟรนไฟอะน่ากิน
รู้ไหมเฟรนช์ฟรายที่ไหนอร่อยสุดโอ้ยลุงทำไมลุงพูดแบบนี้อ่ะ
แต่มึงอะนะกระทืบ อุปาก
มันน่าเบื่อ ลุงรู้ไหมแบบคนในหมอเขามันก็ไม่มีใครแบบว่าไอ้นี่หนูเท่าไหร่เลยนะ เขาบอกหนูโซนเขากักบริเวณหนูไม่ให้ออกมาด้วย
เขาไม่ได้มาหาว่ามึงโสดเขาไม่อยากยุ่งกับมึงอ่ะมึงไม่รู้ตัวเหรอ
ไม่เขาบอกหนูโซนเกินไปเขาบอกว่าหนูหาเรื่องหาราวอ่ะเขาเลยให้หนูอยู่แต่ในโรงพยาบาลเนี่ย
เออดีสบปากเงี้ยสมควรโดนตีนโดนกระทืบโดนหิ้วโอ๊ยอะไรวะเนี่ย
ครับหนูกำลังจะถึงแล้ว อะไรอะคุณลุงทำอะไรของคุณลุงเนี่ย
โคดอนจิบ้าโดโตโน่
ครับลุงไปก็ไม่ตรงแบบเลเบลมันอยู่ตรงนู้นโอ้ยปวดหัวว่ะ
อะไรครับ
เอาใช่ลุงแล้วเดี๋ยว
ก็ผมเพิ่งเคยเล่นแล้วให้ผมทำไงอ่ะ
ลุงก็เพิ่งเคยเล่นเหมือนลุงหนูยังรู้กับลุงเลยเนี่ย
มึงเป็นอะไรเนี่ย
ลุงเข้ามาบ่อยๆนะไม่เห็นมีคนแบบนี้เหมือนลุงชาชักเลยลุงชาชักก็ตลกหนูชอบเขาเหมือนกัน
กูไม่ใช่หม่ำเฮ้ย
หนูชอบคนปากอย่างเงี้ยปากดีๆหน่อยอ่ะ
เอ้า
บอกเลยลุง โอ้จุลุง
อะไร
หนูจะโดนตีไหม
ฮัลโหลขออนุญาตพาหมอ15คนมารับเคสนะครับฮัลโหล
ครับครับผม
ไอ้คุณลุงแล้วคุณลุงอย่าอุ้มศพหนูเป็นหมอลุงวาง
กูเป็นหมอ
โอเคครับโอเคอยู่ไหนครับ
จะบ้าหรือเปล่าเนี่ย นั่งมากับกูรถกูแท้ๆอย่ามาถามอีก
ไปลุง
รถหน้ารถพี่เนี่ยหน้ารถพี่เนี่ย
อ้าวแล้วกูไปไงอ่ะกูไปไหนอ่ะให้กูไปไหนอ่ะ
มี3ศพนี่
ใช่มี3ศพไงข้างล่างไงไม่เห็นเหรอ
ที่เขานอนอยู่ตรงพื้นอ่ะสูทสีดำ เขาเด้งฮะเขาเด้ง
คุณศิลาครับเดี๋ยวคุณศิลาพาคนไข้ไปโรงพยาบาลทะเลทรายก็ได้ครับ
ได้ครับ
นั่นศพพี่นั่นศพพี่เอ้า ไปเร็ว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 
โอ้โหเรียกกูคุณศิลาได้กูขึ้นเลยของกูขึ้นเลย เชี่ย ขออนุญาตเอาคน15คนไปช่วยเหลือนะครับผม
รายการปั๊มนะคุณศิลา
น้องรัก
รบกวนหลบไปนิดนึงนะครับคนไข้ต้องการอากาศหายใจครับผม
อ๋อโทษทีครับโทษทีครับ
หมอครับอันนี้ผมต้องคิดเงินเท่าไหร่ครับเนี่ย
คิดเงิน600วัตครับ
นอนนะครับ
เชิญเลยครับได้เลยครับ
ถามก่อนนะว่าเขามีบัตรแก๊งหรือเปล่า
มีอันนี้ไม่น่าจะมีแก๊งครับ
ไม่มี
โอเคครับ ไป600วัตแล้วครับ
ผม
ก็เดี๋ยว
ผมเป็นอะไรสลบอะครับหมอ
หมอไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
เป็นเอดครับ
หมอโอ๊ยฮะก็หมอเพิ่งเข้าไปที่เหตุการณ์แล้วก็คุณศิลาอย่าลืมขอบัตรประชาชนเขาด้วยนะครับ
ขออนุญาตดูบัตรประชาชนนิดนึงนะครับผม
ผมไม่มีครับผมเป็นต่างด้าวอ่ะ
เป็นต่างด้าวอ๋องั้นเรียกตำรวจได้เลยครับผม
งั้นคุณหมอขออนุญาตเรียกตำรวจได้ไหมฮะ
ขอโทษครับไม่ครับ
เอาให้หมอดูเลยก็ได้ครับผมไม่สันทัดเรื่องพวกนี้ครับ
อันนี้มีโจรปล้นเหรอครับตรงเรเบลใช่ป่ะ
ลุงแล้วไอ้ลุงให้หนูเดินกลับคืออะไรวะ
เห็นไหมครับหมอ
คุณใส่ใจอยู่เป็นร้อย คุณใส่ใจอยู่นับพัน คุณศิลา เฮ้ยไอ้หนูจะไปสมัครตำรวจแล้วโลกต้องการความยุติธรรม
หนูเดินกลับลุงรู้หรือเปล่าเนี่ย
ตะกี้มึงไปขึ้นรถคันไหนล่ะโง่หรือเปล่าเนี่ยฮะบ้าปะเนี่ย
หนูไม่ได้ขึ้น
แม่งสมองลงจากรถคันไหนเสือกจำไม่ได้เจริญเหรอมึงเอ้ย
รถลุงแม่งโคตรบ้าเดี๋ยวจะจำได้ไหม
โอ้โห กูขับเคแมน กูไม่ได้ขับขี้เปียกบ้าปะเนี่ย
ไอ้ลุงเทนขอเบอร์หน่อย
อะไร
ขอเบอร์หน่อยลุง
ไหนลองเรียกพี่เทนสิ
ไม่ได้หนูอายุแค่15เองหนูก่อนมา17อ่ะหนูจะเป็นพี่
โอ้โหอายุ15เสียงปลาเป็น100 กว่าแล้ว
ไม่หนู17หนูพูดพี่17 17ลุง
31896
โอเค3 8ลุงแต่ลุงเข้าไปหรือเปล่า
ก็บอกว่าไม่ค่อยบ่อย รับนายรับนาย อะไรแค่ได้มาให้เราตายอีก
ไอ้คุณลุงแล้วคุณลุงบอกว่าปกติแบบนานๆเล่นทีอะไรอย่างเงี้ยหรอ
อะไรนะ
คุณลุงนานๆเล่นทีใช่ไหม
เออดิ ต้องขับแก๊ป
คุณลุงสู้ๆนะเฮ้ย พี่ชายทำไมชนตัวแดง
ขอโทษครับหนีตำรวจอยู่ครับ
เซฟเซฟ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโดนจับซะ
ไอสัตว์ปากนี่ดีนะเนี่ยเดี๋ยวมึงโดนกระทืบหรอก